ชื่อภิรมย์ นามสกุลจริงพิมายอายุห้าสิบเก้าปีครับ มันเจ็บ พวกท้องน่ะนอนตะแคงได้ข้างเดียว นอนฝั่งนี้ก็ไม่ได้มันเจ็บ แล้วมันเจ็บมากด้วย
ถ่ายเป็นเลือดค่ะ แล้วก็เจ็บซี่โครง คุณหมอบอกว่าตับอักเสบ มันจะลำบากเวลาเขานอน คือเขานอนไม่ได้กินไม่ได้ เขาจะทานได้นิดเดียวอ่ะ ป้าก็ให้เขาทานเป็นพวกผลไม้อะไรพวกเนี้ย อาหารเหลวๆ คุณหมอก็ให้ยายาแก้อักเสบ วิตามินบำรุงตับ
ดีขึ้นไหม
ทานแล้วก็ อาการทรงๆอะค่ะ
ไม่
แต่ว่าอาการเจ็บซี่โครงอะมันไม่ยอมหาย
ทำอะไรไม่ได้ไงครับจะนอนก็นอนไม่หลับไงมันเจ็บ มันก็มีท้อมั่งนะครับแต่ว่าผมก็สู้อะ <laughs> พูด
คุณป้าไปเจอเบต้าลีฟที่ไหนมาคะ
ในโทรศัพท์ เห็นเขารีวิวแล้วลุงก็บอกว่ามันอาการเดียวแบบเขาเลย เขาอยากจะลองกิน ป้าก็เลยลองสั่งให้เขาดู จะจริงไหมจะดีจริงไหมอย่างเงี้ย ทานครั้งแรกไปหาหมอหมอก็บอกคุณป้าให้ลุงทานอะไรหรือเปล่า อาการเขาก็ค่อยๆหายจากเจ็บซี่โครงค่อยๆดีขึ้น พอไปอีกรอบสองมันก็ค่าเลือดค่าตับอะไรพวกเนี้ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้วเพราะว่าปกติหมดทุกอย่างทั้งปอดทั้งตับ
ผมก็บอกหมอนะเขากินผสมกับยาตัวนี้ได้ไหม หมอก็บอก กินได้ เพราะผมกินยาผสมกับตัวนี้ด้วยมันมันดีขึ้นไง มันจะมีค่าเคียงกับยาหมอไหม ก็บอกโอ้ไม่เป็นไรกินได้กินได้นะหมอก็บอกแค่นี้แหละก็สบายนะครับตัวนี้มันมัน น่าจะหายหายขาดแล้วแหละผมอยากให้ลองกินดูแล้วกันตอนแรกนะผมจะเชื่อใจไหมกับยาตัวนี้ ได้กินแล้วมันมันก็น่าจะรอดอะผมผมก็คิดแค่นั้นแหละ
ตัวเบต้าลีฟอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยเป็นทางเลือกหรือเป็นทางรอด
รอด
ทำไมถึงเป็นทางรอดเล่าให้หนูฟัง
ถ้าถ้าเราไม่ได้ทานตัวนี้มันอาจจะกลายไปเป็นจากตับอักเสบก็อาจจะกลายเป็นมะเร็งตับอะไรพวกนี้มันอาจจะช่วยเราได้นะ ป้าว่า